อ้ยพี่น้อง
รถดูดซ่วมยังมีไหม
สายด่วนจากพ่อโจ
ผู้ประสานทิศทิศแม่ต้องหอดมือผู้ประสานทิศเด้กิน
โอ้
แม่นหยัง
พี่น้องเอ้ยหาทุ่มสิบสามนี่สั่งมาเอาเอาเตากับทานพะนะเอา
เอาเตากับถ่านไปส่งไส
ขอนแก่นแหม
ยากเบิดเลยบัด
บีท่าเนี่ย
ยังวะ สิไปหาซื้อเซเว่นมันก็บ่มี
ลำบากไป
มันก็ว่ามีแล้ว
สิไปซักแก็บอยู่ไสบัดนี้
เออเตากับทาน
ตายพี่พี่
เอาเตากับทาน
แต่แม่นยึดดู
ว่าลาแห่ง
หา
มันแพงมันบ่
ชาติด้วยนี่
ได้บ่นี่
ยากที่ไอ้
โอ
ว่าลาแห่งชาติก็ว่าได้ดินี่
เอาโอเคเดี๋ยวสิลองถามเขาเบิ่ง
อยู่ใกล้ๆทหารนั่นล่ะ
อ่า นะ
<laughs> แจกจนมันงง
เบาดีก็นะบ่
พี่น้องล่าสุด
มามาเลขลาวถามเลาดู
เด็กเล่าเป็นไง
เลาถูกเลขลาวหลายปานใด
บ่ถือเลข YouTube นำบ่
พี่เล่
เว้ยไป ซื้อยุ่นแล้วศูนย์หนึ่งอ่ะแต่ว่ามันออกเลขเล่าบ่ได้ซื้อเลขเล่าแล้ว
ไอ้ตามแล้วไอ้สิบปีลำเศร้าปีลำบ่ได้ซื้อเที่ยเนาะ
ว้ายคัก
มันออกมือกัน แต่เรียกเราออกมือนี่แต่มันลาแต่เรียกเราออกมือก็บ่ซื้อ
เออ
บัดนี้ไอ้ไล่สดขึ้นมาเว้นนะ
เออ
ไล่สดขึ้นมาเว้นได้แต่สดน่ะบัดนี้มันบ่ถือกันไล่สดรุ่นน้ำกันนะครับโอ้ยบ่ถือมันคือบ่ว่าศูนย์หนึ่งมันออกสองหนึ่งนะ
อืม อืม
บัดนี้ที่ว่าบ่โจไปตามเรียกเราสิบัดนี้หวยเราก็ออกมานะ เออ
บ่ได้หยังดอก
ตัวไอ้ก็ โทรหาพี่น้องซั่นแหล้ว
เอ้า ร้องเพลงไล่สดขึ้นพี่น้องสนับสนุนหมื่นเอ็ดผู้ใดล่ะนี่มาสนุกสนุนกับม่วงลุงอยู่นี่
โอ้เจ้าแต่ว่าเดี๋ยวมาไล่ออนไล้น์
โอ ยพี่เหรอมาไล่ออนไลน์ไปหมื่นเอ็ดผู้ใดล่ะครับนี่
โอ้ยบ่ต้องรับยากแล้วแต่บ่ต้องตั้งห้านยากไปแล้ว
ว้าย อีนาโน่ร้องเพลงเฉลิมพลแม่ได้สองพันแม่เอา โอ้ ได้เงินสองพันแม่ล้อเมียพี่เผือไม่เอา ปะโอ้ยอัน เปิดขึ้นก็เป็นเวอร์ชันผู้ชายมาสั่นมาอ้าวไปหาเวอร์ชันผู้หญิงอีก โอ้
เสียว
เมื่อยน้ำอยู่
ตามตามเตา ตามตามเตากับท่านน่ะอยากกิน
โอเครับทราบ
ที่มัน
เอารับทราบรับทราบแล้วมันสิเดือกวัน
ครับ
พี่น้องโทรมาด่วนมันเป็นอย่างเดียวติ
อืมโอ้กูจะไปหาเต่าใช่ไหม
สายด่วนจากพ่อโจนะ
เฮ็ดจังได๋ล่ะท่านจังเอาใส่เบิดล่ะ
เอา เจ้ายังสิปิงไฟติพี่
บ่แล้วมันนี่เพิ่นโทรมาทางสั่งอันนี้เอาไปให้พะนะ
โอ้ยเพิ่นก็บ่ได้สั่งตั้งแต่พี่ไปดอกเว้ยก็สิซื้อบื้อผ่านนั่นเจ้าก็ได้
บ่เอาไปให้เราโลด
เจ้าสิไปจังไดเจ้าก็ว่าสิเมียเฮียนเลยติ
นั่งเครื่องแหล้ว
เอาพี่น้องคะล่าสุด
ครับ
มึงอยู่ไสตอนนี้
ไปอีกหั่น
อยู่ค่ายครับ
มีรถยนต์บ่
บ่ครับ จอดอยู่บ้านพู้นแหล้ว ขี่มอไซค์มา
เออขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ดอก มึงเฮ็ดจังใดก็ได้มึงเฮ็ดจังใดก็ได้ให้กูได้เตากับทาน
เตากับถ่าน โอเค
เอา เอาเตากับทานไปส่งอันนั้นหมู่บ้านบีท่าเนี่ยมึงเห็นนั่นนั่นเลยสนามบินขอนแก่นไปว่ามันสิเป็นลอดใต้สะพานใบพัดบ่
เคยไปแล้วเที่ยหนึ่ง
เออนั่นๆๆๆเดี๋ยวกูสิดูแลดอก พอดีเจ้านายเขาอยากกินข้าวจี่ เขาอยากได้เตากับถ่าน มีบ่เตาอยู่หั่นอยู่นี่
เดี๋ยวหาก่อน มี
คันบ่มีไป
มีอยู่ เดี๋ยวไปเอา
คันบ่มีไปยกเตาอยู่ในบ้านอยู่ในค่ายบ้านบักบอดไปเลย เตาหนึ่ง กูคิดว่าท่านไปซื้ออยู่บ้านจ่าเอกอยู่ในค่าย
ด่วนส่ำใดนี่
เออไปตอนนี้
ครับ
แข็งครับ อันนี้คือหยัง
ถ่านผมสิไปซื้อไสล่ะเดี๋ยว
มัน
เออทานมัน
มันไหมอะ
ต้มมาม่าบ่
ถ่านดังไฟแม่นบ่เว้าถึงถ่าน
ไอ้มีมาม่าเด้
แมนแมน
ดังไฟเนาะ
มันออก
เออ
บ่แม่นถ่านก้อน
ลงก่อน
เออท่านดังไฟนี่ล่ะท่านดังไฟนี่
ไม่กล้าพี่ฟอสทำไมกล้า กล้าชิงหน้าพี่ไม่ได้นะฟอส
โอเค
เอา
บ่แม่น
ดูแลเด้อดูแล
บ่แม่นน้ำมาม่านี่อ้าย
กูอยู่นครนายกตอนนี้
น้ำมาล่า
โอ้กูอยู่ไอ้กระบิน
ปลาจีน
ว้ามีโดนน้ำ
โอเค
ไปไปไปเดี๋ยวดูแล การเดินทางดอก
ครับครับ
อืม
มีโดนน้ำอันนี้
ครับ
โอ้ยพี่น้องสร้างเดียวนี้ได้เดียวนี้วะ
เป็นเอ
สุดยอดที่เอา
นี่แหละ ขอ
เอามา
นี่แหละ
จอกอมาเดียว
มาเร็วเนาะ
กี้เขา
หิวเขาจะได้จังหิว
กี้เขาอยู่ขอนแก่นกันฮอดปลาจีนเนาะ
ป๊าดหิวหาทุ่มหิวกี้เขา ใครอยู่ว่าอยากปิ้งหนูเนาะยากก็หนีคันอยากปิ้งหนูเธอจะไปหาดักหาหยังอีก
อืม สิบ่ได้ไต่แต่พี่บ่ <laughs> สุดยอดผู้จัดการบ่เดียวพี่น้องค่ะ
โอ้ย
เพิ่นคิดฮอดกันโทรหากันซื่อๆนี่นะหาแนวใส่
จังว่าอยากลาบสร้างเนาะ
หาแนวใส่ กัน
ที่ว่าอยากลาบสร้างไป
เอ้ยแต่ว่ากินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนฮอดเดี๋ยวนี้แหละค่ะพี่น้อง
กวนนี่เบนกวนนี่เบน
ช่วงเจริญอาหารไง
เชื่อหยุด
น้ำพุกลาย <coughs>
โอ้ยเริ่มไอแล้ว
หมอกลง
เริ่มสิได้กลับสำนักแล้วล่ะ
ค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งผ่านไลฟ์สดมา
แน่ อืมบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
อันตรายละนั่งยงขางนี้เริ่มอันตรายละ
เริ่มแบบว่า
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บตัวเนาะมาม่าดิบเนาะบ่แซ่บเลย
มึงคือกินกุ้ง คือเปิดกับเป็นบัตรเพราะก็เปิด
เออ
กำลังไป
ค่ะพี่น้อง บรรยากาศแคมปิ้งมื้อนี้ค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อแม่มากก็คือซื้อมาม่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผมแบ่งกันกินครับ ต่อหนึ่งต่อสองคนครับพี่น้องครับ หยุมผู้ละหยุม
นี่แหละคือนุ่มโจนี่อะไรยังเขียวเอาให้ได้
ที่สุดบ่
อืม
เออ เอาแล้ว
มึงจะอย่ามาเมาม้อยพ่อข่อยในคลิปเด้อ <laughs> ขอยถ่ายคลิปอยู่
บ่รับผิดชอบ
บ่เกี่ยวของเด้ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนี่
ว่ามันเจียวอยู่บ่
เอากิน กินแหละ กินหลายๆ
ช่วงกำลังเจริญอาหาร
หลายล่ะมีหูดเสื่อมสิบ่ได้แล้วตอนนี้
อืม
<laughs> ได้
อิหยังเล่อยากนำก็บอก
มึงเลี้ยงยังมึงอยากกินฟ้ามือกูตี
โอ้
แยกหน้าแยกหลังอยู่จักเป็นหยัง
อันนั้นขาดด้วยกัน
นั่นน่ะมันมีอีกหลายซองอยู่นั่นเอาอยู่บ่
อีกสองนาที
อืม สองนาทีเนาะ
เอ้ยมาเดียว
สองนาทีก็มีแห้ง
เบ้ย
เบ้ย
พาไป
เอ้ยตัวเนาะ
แนวไหนมันสิครบ
โหล
<laughs> แนวเดี๋ยวมันสิครบ แน่นโทษอีกแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดียวลอยสายมื้อนี้เดียวลอยสาย
ฮะ
อยากได้น้ำแข็งเอาก้อนเย็นๆไม่จากสองสามถุงน้ำนี้
เออ เออ
แค่มันสั่งแบบ สั่งแบบยืดเยื้อสั่งแบบ
เนี่ย เมื่อบัญญาบัญญังข้างนอก
เขียนมาทีเดียวเลยเสียวยังตอนนี้เร็วๆ
เอาเท่านี้แหละ
เออ
ใจอยากหอมแก้มผมได้หรือใจอ่ะ
นะ
ใจอยากหอมแก้มผมได้นี่
อย่าพูดแบบนั้นน้องฟอสน้องมาจากไหนใครผมเรานี่กำลังหาหลักเต๋าอยู่เรานี่
คิดว่าเจบีคิดว่าเจบีหันหน้าหาเจบีนะ
โอ้ยเจ
คิดว่าเจบีคิดว่าเจบี
ป้า ว่าเจบี
คิดว่าเจบี
ป้า เจบีแม่
เจบีคือ
หน้าขาวอีหลีหน้าใสอีหลีเด้เออ
เนาะเรางามเนาะซุมื้อนี้เนาะ บ่แปมบ่แปมมาหาเจบีนะ
โอ้ อืม
แม่ใจขี้มไม่หยัง
ตอนนี้เนี่ยบอกไรขานไปอาบน้ำอยู่เลยดิ
อาบน้ำดูกับขาวดอกลูก
ขี่รถขี่รถพาหมาไปหาอันอาบน้ำอยู่เบิดสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าอย่าขวางว่าท่านอาบอยู่แต่เช้าคนปะนะ
อย่าไปเว้าสู่เพิ่นฟังแม่ล่ะโอ๊ยเพิ่นนี่ก็ได้
บัดนี้เทิงเทิงอุ้มหมาเทิงมาจกน้ำแข็งให้เขากิน
เลิกกินมาปะเนี่ย
กิน
แกกินนี่ก่อนเหรอ เดี๋ยวนี่ไปซีรีส์ก่อน
นี่ค่ะพี่น้อง มวนซูนโฮเซลแต่ว่า เบิดเดี๋ยวละทางพุ่นก็ได้